จะเสิร์ฟแล้วเด้อพี่น้องกับข้าวน้ำอ้อยเนาะค่ะก้อยปลาทูใส่บักม่วงผักหลายๆแบบนี้ล่ะค่ะมาเด้อมาเด้อกิน เรามาทอดปลาทูทำ ก้อยปลาทูกินค่ะพี่น้องเราอยากกินก้อยปลาทูใส่บักม่วงจัดไปปลาทูสองตัวพอเนาะเตรียมผักเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้ก็พอ พักไว้ให้เย็นแล้วเราแกะเอาเนื้อค่ะสิไปต่อยบักม่วงค่ะพี่น้องหอมบ่ค่ะหอมบ่ ในส่วนของผักค่ะพี่น้องไว้ได้ผักซี่แล้วก็ ผักกาดขาวบักเขือเนาะกินกับก้อยปลาทูแต่ว่ามีต้มยำ ข้าวหมูอยู่เด้หุงข้าวสวยแต่ว่าน้ำอ้อยอุ่นข้าวเหนียวสไตล์เก้าห้าไทยอีสานอยู่ด้วยกันได้นะคะพี่น้อง <laughs> มาค่ะมาค่ะทุกคนค่ะ หวานหวานสวัสดีจ้าสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนเนาะจ้ามื้อนี้น้ำอ้อยสิพาพี่น้องก้อยปลาทูใส่บักม่วง แล้วก็กินกับผักแกล้มนะคะแต่ก่อนอื่นเฮ็ดอาหารไทยก่อนเนาะค่ะให้คนไทยก่อนเนาะคนคนอีสานน้ำอ้อยกินทีหลังให้คนไทยก่อนหุงข้าวเรียบร้อยแล้วดิ ผัดดอกกระดำใส่หมูคือเก่าแต่ว่ามีต้มยำขาหมูด้วยนะแต่ว่าเฮามาเว้าเรื่องของเฮาค่ะพี่น้องเดี๋ยวสิ เอฟ ซี ไอเฮียสิน้อยเนาะว่าน้ำอ้อยทำแต่อาหารอีสานแต่ว่าหาลางเทื่อบ่ได้ลงนี่ก็คือบักแตงเนาะบักแตงอ่อนสิจัดใส่จานมาก้อยปลาทูนำกันค่ะพี่น้องเมนูวันนี้ก้อยปลาทูใส่บักม่วงกินกับผักค่ะ ปลาทูกรอบๆหอมๆนะคะพี่น้องเราไว้สิไปต่อยบักม่วงผักต้นหอมผักซี่แล้วก็หอมเปรย์นะคะพี่น้องแล้วก็หอมแดงผักแอมหอยเอาผักซี่มาแอมนะคะเอาไว้ดนกะเหี่ยวบักแตงน้อยค่ะเอาพอแอบแปะบ่แล้วก็ผักกาดขาวบักเขือ ไปต่อยบักม่วงค่ะพี่น้อง แล้วน้ำอ้อยก็สิพาพี่น้องไปต่อยบักม่วงเอาหน่วยหนึงเนาะกินกับ เอามาใส่ก้อยปลาทูห่างไว้ประมาณ อาทิตย์หนึ่งเดียวยังไม่ได้กิน ไปไปต่อย บักม่วงกันเลยค่ะพี่น้องไปส้มบักม่วงกันเนาะ สวัสดีวันหยุดค่ะทุกคนค่ะ ส้มบักม่วงก่อนเด้อพี่น้องส้มบักม่วงก่อนแซงนี่แห้งหลาย ว้าวเอาไว้ถ้ากินสุกเด้แซงนี่เจ็ดหน่วยน้อยบ่ต่อยเด้ไว้ถ้ากินสุกค่ะพี่น้องแล้วเราก็มาดูนี่บักม่วง ต้นใหญ่ๆของน้ำอ้อยค่ะนี่หน่วยหนึ่ง นี่หน่วยหนึ่งบักหลายหน่วยสิบหน่วยยี่สิบหน่วยปีนี้ดก นี่คือดกแห้งพี่น้องหลังคากับบักสูงหนึ่ง แต่ว่าปีนเบิ่งบ่ได้ มันสูงเก็บหน่วยต่ำๆพอค่ะพี่น้องพาส้มบักม่วงมาใส่ ก้อยปลา ปลาทูกันสิเอาหน่วยใดดี นี่ มาค่ะเก็บบักม่วงกัน ทูหลายแห้งค่ะพี่น้องปรุงเลยซอยบักม่วงเรียบร้อยแล้วเด้ เป็นก้อยเนาะค่ะบ่แม่นยำแบบไทยเด้ก้อยแบบอีสานก้อยคือก้อยแมงจีนูนก้อยกับไข่มดแดงจั่งซี้ล่ะค่ะ ใส่บักพริกป่น พริกขั่วเอง สิเผ็ดๆแหน่ ข้าวคั่วค่ะ ข้าวคั่ว ผงนัวนะคะ ทุกคนค่ะ ยอ เอาใส่ไปด้วย นี่ ผักทุกอย่าง แล้วก็คนคนคนใส่น้ำปลาซิมเบิงแซ่บเอาเลยค่ะ พอ ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วไว้ยอปลาแดกใส่จักหน่อยเด้อปลาร้าต้มสุก ใส่น้ำปลาคนเท่านั้นตัวค่ะ ก้อยคือก้อยกะปอมนี่ล่ะพี่น้อง คือก้อยแมงกินนูนก้อยกุ้งก้อยไข่มดแดง ก้อยแบบอีสานเด้ ไม่ใช่ยำปลาทูแบบไทยเด้ แบบอีสานแบบบ้านๆค่ะพี่น้อง ซิมเบิ่งก็คือแซ่บแรงเด้หอม บ่ตำอยากกินเนื้อปลาทูที่มันเป็นแบบเป็นชิ้นๆเนาะค่ะ ว้าวน้ำลายไหลค่ะพี่น้อง หอมมากค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ตักใส่จานเสิร์ฟค่ะพี่น้อง หอมมาก ก้อยปลาทูใส่บักม่วง จะเสิร์ฟแล้วเด้อพี่น้อง กับข้าวน้ำอ้อยเนาะค่ะก้อยปลาทูใส่บักม่วง ผักหลายๆแบบนี้แหละค่ะ มาเด้อมาเด้อกินข้าวเที่ยงนำกันเด้อค่ะพี่น้องวันนี้วันฝนตกแต่เช้าแล้วครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาอีกแล้วค่ะ ข้าวเหนียวกล้องหน่อยๆค่ะพี่น้อง นี่ขาดบ่ได้คือกล้องข้าวเหนียวค่ะ ว้าว มักไผมักมันค่ะพี่น้องหวานๆสวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบาย